ก็เลยตกไม่ได้งั้นจ้ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเมื่อนี้ก็อยู่ในสวนฝรั่งคือเก่านะคะเนาะ
ว่านมังกรตาขาวก็ไปซอยเลยมันข้ามเนาะ
นี่แหละค่ะ มาห่อบักซีดาพี่น้อง
คนสวยเว้ยคนสวยมาห่อเว้ย
เมื่อนี้มาเบิดเฮือนเด้อค่ะทุกคน ฮ้อนฮ้อน
นามสกุลนี้มาหมดค่ะวันนี้
วันนี้มาหมดค่ะ
ฉีดพ่นแมลง
ตัวใหญ่
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะทุกคน
น้ำหมักปลา
ตายก็โต
ปลอดสารนะคะสวนนี้ปลอดสารทุกอย่างนะคะ
ทำเหม็นน่าดูเลย ลูกทากันแดดไหม
ตามแล้ว
ภารกิจในสวนวันนี้นะคะ
ตัวไม่สวย
ฉีดจุลินทรีย์
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
นาดาวก็ลูกไม่สวยไม่เอา
เอาว่าไปเสียว่าไป
น้ำส้มสายชู น้ำส้มควันไม้
โอ้ยขอโทษครับลูก
ซันไลผสมกัน
อัน น้ำสีแดง
ยังไม่ได้ห่อไม่ไปถึงเลยน้องปอนนาดาวไม่ทัน
ยาดาใช่น้ำสีแดงไหมคะ
ใช่มันผสมอยู่ในน้ำควันไม้น้ำสีแดง
ฉีดกันแมลง กันเพี้ย
ต้มสายชูต้ม
ห่อสายชู ต้องมาพูดถูกแล้วต้องมาตั้งแต่เช้า6 โมง
มันทำได้แต่เช้ากับเย็นลูก
เพราะว่ามันร้อนใช่ไหม
ร้อน
แดดร้อน
อร่อย
ยังไม่อร่อยนั่น
มาที่ หนูเอาโออิชิมา
ปื้ม นี่ไหนลูกนี่ไหน
ของนันดาออกเยอะเลย
ป้าดาวนี่ไหนป้ามา
จ้ะ
ป้าไล่สดอยู่กะ
บ่ได้ไล่
นี่ไหนป้าเนี่ย
นันดาลูกนี้ได้ไหม
นั่นน่ะเดี๋ยวจะไปนู่นน่ะ กำลังห่อกำลังห่อ
เนี่ย
ครับลูกไว้หั่นกะเดี๋ยวน้าดาวจะไปห่อเอากะ
ลูกใหญ่ๆ
แม่แม็กในหน่อยนะ
ก็ตันจริง โอเค
หุบเหมือนนาดามดมันได้ไม่เข้า
แม่จะมาให้
เปรี้ยวๆอยู่เลย
มะละกอก็ฉีดนะคะทุกคน ฉีดได้หมดนะคะเนาะไล่เพี้ยได้ด้วย
ไล่
เหม็น น้องปอยเหม็น ไม่กลิ่นควันไม้ไม่ได้กลิ่นเลยลูกอ๋อได้กลิ่นได้กลิ่นไหน
ต้นนี้ฉีดแล้วเหรอคุณนาย
บัวสั่งเตอะ
บอก
ฉีดอย่างเงี้ยไปก่อนละมันน่วยบลายได้ป้าเจ้า
เนี่ยเอาใบฝรั่งไปทำอะไรนะ
เอาทำอะไร
หวานไหม
ทำอะไรได้นะ
อร่อย
อร่อยนะ
ต้องทำนะดา
อร่อยอร่อย
หวานด้วย
หน้าใหญ่อย่างเงี้ย
กูถอยกัน
หน้าใหญ่
มีกล้อง
ป้าทำไมมาช่วยไม่ทันนะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ดีนะที่ป้ามากันนะ
น้องปอยบอกหน้าใหญ่ทุกคน
ก็หน้าใหญ่หรือไม่ถ่ายกล้องหลังกล้องหน้า
คนสวยดำนะลูกทากันแดดเยอะ
เนาะพี่น้องเต็มหนึ่งค่ะ แดดห่อนเด้อค่ะเด้อ มาเด้อจ้ามาเด้อนี่เพิ่นกระสัวมายังสั่นเนาะแม็กบ่ทันค่ะ
ๆจ้าลูก
นี่
แถวไหนตกได้
มีทั้งแม็กกระดาษทั้งห่อโฟมเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ โดกโดกเบิ่งแต่ละต้น
ตกอยู่มุมนั้นแหละจะไปตกไหน
นายดาเพิ่นก็สิสวมแล้วก็มัดถุงไปยายดาวก็สิแม็กเอาเนาะค่ะคุณยายดาว
กัน เม็ด
ถุงนี่มันเป็นถุงฝรั่งนะคะ
เห็นไหมพี่ฟอน
มันเจาะรูมาแล้วสูตรมันอะ
เหมือนน้าดาล่ะน้าดาหลุดประจำที่บอกว่าห่อไปแล้วห่อไปแล้วกลับมา
อืม
ก็ยังเยอะอีก
เหลืออยู่ข้างหนึ่ง
ถูก
เดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวค้ำต้นขึ้นอีกก็มีอีกเยอะอีกเลยเห็นอีก
นี่ค่ะ เมืองพี่น้องดกคักห่อบ่ทันเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็เลยมาลุมกันนะคะ 4-5 คน ห่อไว้ผิวมันก็สิสวยเนาะพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวเราก็สิเก็บภาพไปกินเมืองผิวมันทางในแบบนี้โอ้ย อายายดาวห่อกันเด้อจ้าเด้อ
พี่ดาวสู้ๆมันสีร้อน
ก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน ยิ้มหวาน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไก่ฉีกนะคะทุกคนชามละ20 บาทเนาะ เพิ่มไปหยิบน้ำให้แม่ก่อน เป็นไร
ต้มยำเส้นหมี่ขาว เอาต้มยำ
อันนี้ของน้าสิทธิ์ป่ะ
ต้มยำนะ
ต้มยำเลย
เนี่ย
ป้า
เส้นเล็ก
เอายำมาก่อนแล้วอันดับแรก
ต้มยำ มากินเลย
เส้นเล็กนะคะเนาะ
ป้าเอาต้มยำ10นะ10ถ้วย
เล็กยำ10
มาค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มยำนะคะทุกคนหมูปะ หมูหรือไก่คุณนาย
กากหมู
หมู
แล้วไก่ฉีก
ไก่ฉีกอ๋อ
ค่ะ สูตรอยุธยา
เจ๊ที่ต้องทานไหน20 บาทอร่อยด้วย
20 บาทอ๋อ20 บาทนะคะทุกคน
ถ้วยละ 20
วันนี้เรามาชิมก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ
ได้เป็นก้อนอย่างนี้เลย
อ๋อวางเลยค่ะพี่
สวยไหมล่ะป้า มาถ่ายกันตอน
ไม่สวยไม่เป็นไรเรามาสวน
ตุ้ยตุ้ยตุ้ยเอาทุกคน
หน้าดำหน้าแดงหมดทุกคนห่อฝรั่ง
แต่พ่อไม่น่าแดง
เห็นนี่แม่ให้ทำได้แดงอยู่คนเดียว
จะเป็นลมอ่ะ
ป้าใส่สีดำดู ได้
แซ่บๆจ้ามาเด้อกินน้ำกันพี่น้องจ้า
เจี๊ยะเจี๊ยะเจี๊ยะ
20 บาทนะคะทุกคนคุ้มมากอร่อยไม่ต้องเติมเลยค่ะ สะดวกก็แวะมานะคะยายดาวก็ไม่รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนเดี๋ยวต้องถาม
กระดกเอาไว้ไหม ผมไม่ต้อง
คุณนายดาอีกทีนะคะ
โอ้ยปากมันก็ไม่ได้
โอเลี้ยงค่ะ
ปล่อยเลยปล่อยมันน้อยมัน
เวลาปุ้มกินต่อพี่ปอยพี่ปอยก็ไม่กล้ากินต่อเหมือนกัน ขี้เกียจขี้ปาก
<laughs> เถียงกันอีกแล้ว
นี่มาที่นี่ไม่อิ่มแน่ไอ้
ว่าการพาหนูกินไส้กรอก
เส้นมีพี่น้องเส้นมี
อืม
มาได้จำมาเด้อ
ก็ไม่ด นะลูกเจ้หน้าน่ะแต่อาดากับแม่ทรงเดียวกันละร้อน ลุงทรงกับซื่อๆลุงร้อนกับซื่อๆ
อิ่มแล้วทุกคนวันนี้เจ๊ดาเป็นเจ้าภาพนะคะ10
สองนิ้วสี่
ชาม แมนบอ
จะ
ปี
นับเอา
อิ่มกันแล้วนะคะทุกคนนั่งรอแล้วค่ะ <laughs> มีกรอบด้วยนะคะ ลูกชิ้นทอด ยังไงคะ
เท่าไหร่จ๊ะ
ขายยังไงคะ
5 บาทจ้ะ
5 บาท
ลูกละ 5 บาท
เอา30ค่ะคุณยาย เอา
นักกระเป๋าอย่างงาเนี่ยเป็น
ปนกันได้จ้ะปนกันได้
แบบไส้หวาน
อย่างละ3 ลูกได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
ปื้มไปขอตังค์พ่อก่อน
พ่อ
ไข่หงส์นะคะ ไข่หงส์
จ้า
ลงทุนน่าดูเลย
เหลือ
อาจ้ะ
เอาอะไร เอานี่
เอาอันเนี้ยคุณนาย
มาเทข้างใน
กี่บาท ป้าเอาไปให้ครบสิ
30 ค่ะ
เอาเพิ่มอีก20 บาทเป็น 50 พอดีค่ะ
จ้าจ้าจ้า อ่า
โอ้เจ้านี้ก็ไม่ดังเยอะไม่เป็นไร
เฮ้ย เจ้านี้เขามีตังค์เยอะนะป๋าสาธุสมพรปาก
<laughs> เจดาเลี้ยงนะคะ
50 บาท50 บาท
จ้าขอบคุณจ้า
ค่ะ ไปลูกอะอะลูกอะ
ไปเดิน
โอ้โห
เข้ากระเป๋าเฮียมายัง
ไปแล้วค่ะทุกคนอิ่มแล้วไปทำงานกันต่อนะคะ
สปอนเซอร์ไป
เดี๋ยวดาไปเอา เจ๊นาดาจะไปร้านค้าไปกันดาปะ
เอาขนมลูกไป
น้ำมาให้ลูก เนี่ย
ไปแล้วค่ะทุกคนทำงานกันต่ออิ่มแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวค่ะทุกคนแกะออกมาเนาะ ผิวกระสีสวย ห่อไว้พี่น้อง ตอนนี้บ่าย 3 โมงนะคะ เราก็ยัง ทำกันต่อนะคะ ขยันขันแข็ง แดดก็ร้อนทุกคนไปทางนี้นะคะ อยู่คนละมุมนะคะทุกคน
ไม่คุยกันแล้วค่ะ ตอนแรกก็คุย พอแดดร้อนก้มหน้าก้มตาแล้วจะไม่คุยกับใครทั้งนั้น
เริ่มหน้ามืดแล้วนะคะ เริ่มหน้ามืดแล้วทุกคนอากาศมันร้อนเนาะ เยอะมากๆทุกคน3 ต้นนี้ทั้งวันเลยนะคะวันนี้ น้องปอยกับเจ๊ดาอยู่ทางโน้น
ฮะ
ส่วนตาดอนอยู่ทางโน้นนะคะนู่น
ไปหาลุงก่อน
ร้อนมากๆทุกคน
แม่
ดกมากแต่ละต้นก็จะเสร็จไปหาลุงไปลูกไปมันร้อน
ถือถังมาให้หนูหน่อยได้ไหม
ถือไปเลยครับถือไปเลยคนเก่งไป
ได้ไหมครับ
ถือไป
นะ ได้ไหมแม่
โอ้ย เดี๋ยวแม่เอาไปให้ไปก่อนเลย มันร้อนนะทุกคนน้องปื้มก็หาปลา <laughs> ตกในบ่อเจดานี่แหละค่ะ เจดาเขาปล่อยปลาทับทิมไว้เยอะเนาะ เนี่ย ทั้งเด็ดทิ้งอะไรเต็มเลยนะทุกคนเกลื่อนเลยเนาะ อยู่กันคนละมุมร้อนมากทุกคน นี่นะคะน้องปื้มเขาก็จะตกปลาในบ่อนี้แหละ ร้อนทุกคนลุกขึ้นลุกลงก็หน้ามืดนะคะ เฮ้ย นู่น ใช่หมดเลยทุกคนตอนยายดาวมานี่ห่อคือข้างหลังเนาะทีนี้ห่อออกไปข้างหน้านะคะนุ่น สองฝากฝั่งนะคะ อันนี้ก็จะวนดูข้างหลังนี่แหละค่ะ เก็บข้างหลังตรงนี้นิดนึง ข้างหลังก็จะไปไกลมากเลยนะคะทุกคน โอ้ย
ดูคิดดูดินี่มันยังไม่ครึ่งอ่ะที่ห่อเนี่ย แล้วนาดาคนเดียวทะลุหลังอ่ะ ลูกคิดเล่นๆ
ฮ้อนจ้าฮ้อนฮ้อนพี่น้อง โอ้ย พักกินจักหน่วยก่อนนะคะเนาะมาเด้อมาเด้อ
ยังไม่ได้ นาดาน่ารักนะสติกเกอร์หนูอะ หนูออกแบบให้อ่ะ
อะไรนะ
ฝรั่ง บลูทูธเหรอ
อืม
อ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หวานกรอบค่ะทุกคน
ก็นั่นไง เอาไม่มีใครจะ
ห่อไปด้วย พักเหนื่อยก็กินฝรั่งนะคะ
ทั้งวันได้
เอาได้อีกแล้วบ่ไอ้
มาเสียวไปให้มัน
ตกปลาไปด้วยนะทุกคนปลาในบ่อนี้แหละค่ะ
ลุงปลาช่อนหนูได้
โอ้ยคุยอีกเนาะ
<laughs> อุ้ยมันทำไมอยู่ไกลยังน่ะตะโซมันติดอะไรเปล่า เนื้อแดงๆทุกคน มันร้อนเนี่ยเราแอบพักร่ม
แต่ว่าล่าเจออีพิงก่อน นี่เด้อเด้ ทางนี้ลูก
ภารกิจวันนี้นะคะเนาะไปค่ะ ห่อกันต่อทุกคน ไอติมพี่น้องพักเบรกเมื่อยห่อน <laughs> คุณนายดาเลี้ยงไอติม <laughs> หวานปะ
มันปั่นนะเนี่ย
แซ่บอยู่ คนละมุมนะคะ สองพ่อลูกก็ได้คนละถ้วย เสียงอีหยังดังพี่ดอน เก็บถั่วฝักยาว
ว่าเอาไปปลูกก็สิว่าโอ้คือบ่งามคืออยู่นั่น
เอาเพิ่นว่าแล้วเด้ลุง
เบ้าเลย
เพิ่นว่าแล้วเด้
ลูกก็เบ้าตรงเนาะ
อะลุง
เอามันอยู่กับคนปลูกคนดูแล
คนเบ้าแล้วครับของคนบ่ออกหน่วย
เอาลุงถุงมาแล้วแต่เดี๋ยวลุงจะมาเอามา
บ่หัด มัดยาวๆออก
ไข่หัวลุงทรงว่ะ
แม่นตัวคนเขียนมาจากได้สอน
แม่นลีดา
ฮะ
ใช่ใช่
แต่ว่าบัดเจ้าของไปปลูกมันบ่เป็น
แกพูดถูกอยู่หรอก
แม่น
เพราะว่าบางคนก็ปลูกไม่ออกจริง
แต่เขาว่า
นี่นะพี่น้องทั่วที่เพื่อนพากันยืนเก็บบางหัน
มันแน่นลุงมันไม่มีรูกลางเลย
ได้บักหลายนึงเนาะค่ะเนาะ
มันกินข้าวหลาม
ฝรั่งถุงใหญ่ๆทุกคนจ้า
เอานอนก็
ผิวๆก็จะสวยๆนอบ่เอา
ไปเรื่อยเอา
นอบ่เอานอบ่เอาพอแล้ว
แล้วเราคิดยังไงว่ามันไม่มีรู ไม่ได้เคยตัดแล้ว
ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง เราก็จะกลับแล้วค่ะ คลิปนี้เราก็จะไว้ส่ำนี้สักก่อนเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนำด้วยค่ะบ๊ายบาย